ข้อความ คนทั้งชาติจับตามอง แผนใหม่ของประยุทธ์กำลังจะเริ่มต้น เป็นประโยคที่สื่อถึงบรรยากาศของความคาดหวังและความสนใจจากประชาชนต่อแนวทางใหม่ที่กำลังจะถูกนำมาใช้ในประเทศไทย โดยเฉพาะเมื่อกล่าวถึงผู้นำระดับประเทศอย่างพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญทางการเมืองและการบริหารประเทศมายาวนาน การกล่าวถึง แผนใหม่ จึงสร้างแรงสะเทือนและความสนใจต่อสาธารณชนเป็นอย่างมาก เพราะประชาชนต้องการเห็นสิ่งที่จะช่วยสร้างความมั่นคง ความก้าวหน้าและโอกาสใหม่ๆให้ประเทศเดินหน้าอย่างมั่นคงมากขึ้น เมื่อพูดถึงความคาดหวัง ชาวไทยจำนวนมากต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ตอบโจทย์ชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจที่เข้มแข็งและยั่งยืน การสร้างงานใหม่ให้คนรุ่นใหม่มีโอกาสมากขึ้น การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย รวมถึงการดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนในทุกพื้นที่ หลายคนหวังว่าแผนใหม่นี้จะมีมาตรการที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน เช่นการลดค่าครองชีพการส่งเสริมธุรกิจขนาดเล็กการดึงดูดนักลงทุนใหม่ๆเข้าสู่ประเทศและการฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เพราะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวถือเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทยที่สร้างรายได้จำนวนมากในแต่ละปี อีกด้านหนึ่งชาวไทยยังคาดหวังแผนใหม่ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาที่เรื้อรังมานาน เช่นปัญหาการคอร์รัปชันที่ประชาชนอยากเห็นการจัดการอย่างจริงจัง โปร่งใสและตรวจสอบได้รวมถึงการพัฒนาระบบราชการให้ทันสมัย คล่องตัวและทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แผนใหม่ใดๆที่มาจากรัฐบาลย่อมถูกจับตามองว่ามีแนวทางในการปฏิรูปหรือปรับระบบให้ดีขึ้นจริงหรือไม่ และจะสามารถช่วยให้ประชาชนได้รับบริการที่รวดเร็ว และเป็นธรรมมากขึ้นในทุกด้านหรือไม่ ในด้านความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศ ประชาชนคาดหวังว่าแผนใหม่นี้จะช่วยเสริมเสถียรภาพ ทำให้ประเทศมีทิศทางที่มั่นคงต่อไปในอนาคต โดยเฉพาะในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศประชาชนจำนวนไม่น้อยต้องการเห็นรัฐบาลไทยมีทิศทางที่ชัดเจนในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โลก เพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขัน และสร้างความได้เปรียบในหลายภาคส่วน เช่นการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ประชาชนจับตามอง คือแนวนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คนไทยจำนวนมากอยากเห็นแผนใหม่ที่เน้นการยกระดับคุณภาพการศึกษา การฝึกทักษะใหม่ๆที่จำเป็นในอนาคตเช่นทักษะดิจิทัลเทคโนโลยีระบบ เอ ไอ หรือการพัฒนาทักษะอาชีพที่ตอบโจทย์ตลาดแรงงานในปัจจุบัน แผนที่มีประสิทธิภาพด้านนี้จะช่วยให้คนรุ่นใหม่มีโอกาสมากขึ้น และสร้างแรงขับเคลื่อนสำคัญให้ประเทศก้าวทันการแข่งขันระดับโลก แผนใหม่ที่ประชาชนกำลังลุ้นยังรวมถึงการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่นการลดมลพิษการจัดการขยะการเพิ่มพื้นที่สีเขียวและการพัฒนาเมืองให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ประเด็นเหล่านี้กลายเป็นสิ่งสำคัญในยุคที่สังคมทั่วโลกให้ความสำคัญกับความยั่งยืน และผลกระทบของสภาพอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งน้ำท่วมหรือปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นอุปสรรคต่อสุขภาพของประชาชนในหลายจังหวัดของไทย ในอีกด้านหนึ่งแรงสนับสนุนและเสียงวิจารณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของทุกแผนใหม่ที่รัฐบาลประกาศ เพราะทุกนโยบายย่อมมีผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่สิ่งที่ประชาชนหวังที่สุดคือความตั้งใจจริงในการทำงานความโปร่งใสในการดำเนินงานและการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาหากรัฐบาลสามารถสร้างความเชื่อมั่นได้ด้วยการทำงานที่เป็นรูปธรรม เห็นผลจริงและตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง ความไว้วางใจจากคนทั้งชาติก็จะเกิดขึ้นอย่างมั่นคง ในภาพรวมประโยคนี้จึงสะท้อนถึงความตื่นตัวของประชาชนและความหวังว่าประเทศไทยจะมีทิศทางใหม่ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นเศรษฐกิจการปรับปรุงคุณภาพชีวิตการสร้างโอกาสให้คนไทยในทุกภาคส่วน หรือการนำพาประเทศเข้าสู่อนาคตที่มั่นคงและสดใส แผนใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นจึงเป็นจุดสำคัญที่ทุกคนต่างรอคอยว่าจะนำพาประเทศไทยไปสู่แนวทางที่ดีขึ้นอย่างไร และจะเป็นก้าวใหม่ที่สร้างพลังบวกให้ชาติไทยเดินหน้าอย่างมั่นคงมากน้อยเพียงใด ข้อความนี้ยังสามารถขยายความได้อีกเพื่อให้เห็นถึงความหมายเชิงบวกและความหวังที่ประชาชนมีต่ออนาคตของประเทศ เมื่อพูดถึงแผนใหม่ของประยุทธ์กำลังจะเริ่มต้น สิ่งที่หลายคนอยากให้เกิดขึ้นจริง คือการเดินหน้าของนโยบายที่ตอบโจทย์ความต้องการในชีวิตประจำวันของคนไทยทุกกลุ่ม ตั้งแต่เกษตรกรผู้ประกอบการรายย่อยแรงงานคนรุ่นใหม่ไปจนถึงผู้สูงอายุทุกคนล้วนต้องการเห็นแนวทางที่ชัดเจนว่าจะช่วยให้ชีวิตมีเสถียรภาพมากขึ้นอย่างไร ทั้งในด้านรายได้ปัญหาเศรษฐกิจความปลอดภัยและโอกาสทางสังคมหากแผนใหม่นี้สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ ก็ย่อมทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจและมองเห็นความหวังใหม่ที่กำลังจะเข้ามา หนึ่งในประเด็นที่หลายฝ่ายคาดหวัง คือการฟื้นเศรษฐกิจหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจโลกที่ผันผวน ราคาสินค้าที่สูงขึ้นหรือการแข่งขันในตลาดโลกที่รุนแรงขึ้น หากแผนใหม่นี้ให้ความสำคัญกับการดึงดูดการลงทุน การเพิ่มประสิทธิภาพของภาคอุตสาหกรรม การส่งเสริมเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการผลักดันภาคเกษตรให้ทันสมัยขึ้น ก็จะช่วยสร้างรายได้และขยายโอกาสให้ประชาชนในหลายภูมิภาค ชาวไทยจำนวนมากหวังว่าจะมีมาตรการที่จะช่วยลดภาระทางการเงิน เช่นนโยบายลดต้นทุนการผลิตการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนการส่งเสริมการท่องเที่ยว และการพัฒนาเมืองรองให้กลายเป็นจุดหมายใหม่ของเศรษฐกิจ ในขณะเดียวกันประชาชนยังจับตามองว่าแผนใหม่นี้จะคำนึงถึงความเป็นธรรมในสังคมหรือไม่ เพราะความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกมานาน คนไทยจำนวนไม่น้อยหวังว่าจะมีแนวทางในการเพิ่มโอกาสให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ เช่นผู้มีรายได้น้อยผู้ประกอบการรายย่อยและกลุ่มเปราะบางการสนับสนุนด้านการศึกษาและทักษะอาชีพเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนไทยให้ความสำคัญ เพราะเป็นพื้นฐานขององค์การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน หากแผนใหม่นี้สามารถช่วยยกระดับโรงเรียน พัฒนาครูเพิ่มมาตรการสนับสนุนเด็กยากจน จัดการเรียนการสอนที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล ก็จะทำให้คนไทยรุ่นใหม่มีความพร้อมต่ออนาคตมากขึ้นอย่างแท้จริง โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชนคาดหวังว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง เช่นระบบขนส่งที่ทันสมัยการขยายรถไฟฟ้าการพัฒนาเมืองให้เป็นสมาร์ทซิตี้ การจัดการน้ำและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน การลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานไม่เพียงช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต แต่ยังช่วยเสริมศักยภาพด้านเศรษฐกิจ กระตุ้นการจ้างงานและสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการลงทุนใหม่ๆ แผนใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นจะถูกจับตาว่าจะสามารถผลักดันโครงการเหล่านี้ให้เดินหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใสและตรวจสอบได้หรือไม่ อีกประเด็นหนึ่งที่ประชาชนให้ความสำคัญ คือความโปร่งใสของรัฐบาลเพราะไม่ว่ามาตรการจะดีเพียงใด หากประชาชนไม่มั่นใจในความซื่อสัตย์หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ก็จะทำให้เกิดความกังวลทันทีดังนั้นแผนใหม่นี้จำเป็นต้องสื่อสารอย่างเปิดเผย ตรวจสอบได้และมีข้อมูลชัดเจนทุกขั้นตอนที่ทำควรมีการรายงานต่อประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพราะการเปิดเผยข้อมูลเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความไว้วางใจและลดความขัดแย้งในสังคม เมื่อรัฐบาลสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ประชาชนก็จะรู้สึกว่าได้รับความสำคัญและได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ในมิติของความมั่นคงและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประชาชนคาดหวังว่าแผนใหม่ของพลเอกประยุทธ์จะช่วยทำให้ประเทศไทยมีบทบาทมากขึ้นในเวทีโลก ทั้งด้านเศรษฐกิจการทูตและความร่วมมือระหว่างประเทศโดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียนที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างมาก การเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านไม่เพียงช่วยลดความตึงเครียด แต่ยังช่วยสร้างโอกาสทางการค้า การท่องเที่ยวและการลงทุนร่วมกันอีกด้วยหากแผนใหม่นี้มีทิศทางชัดเจนในด้านความร่วมมือระหว่างประเทศ ประเทศไทยก็จะมีเสถียรภาพมากขึ้นทั้งในด้านเศรษฐกิจและความปลอดภัย ในด้านสังคมประชาชนจำนวนมากหวังว่าแผนใหม่นี้จะให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิต เช่นนโยบายด้านสาธารณสุขการดูแลผู้สูงอายุการส่งเสริมครอบครัวการสร้างชุมชนที่ปลอดภัยและการสนับสนุนคนพิการให้เข้าถึงบริการต่างๆได้อย่างเท่าเทียมหากแผนใหม่มีรายละเอียดที่ครอบคลุมหลากหลายด้านเหล่านี้ ก็จะช่วยให้สังคมไทยมีความแข็งแรงและอบอุ่นมากขึ้น สร้างเสถียรภาพที่ต่อเนื่องไปในระยะยาว ท้ายที่สุดความหมายเชิงบวกของประโยคนี้สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนยังมีความหวังต่อการพัฒนาประเทศ และพร้อมที่จะจับตามองว่าผู้นำจะสามารถผลักดันแผนใหม่ให้เกิดผลจริงได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจการเมืองการศึกษาหรือคุณภาพชีวิตสิ่งสำคัญคือความตั้งใจจริงในการทำงานและความโปร่งใส หากแผนใหม่นี้สามารถทำให้ประชาชนเห็นผลที่ดีอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นและสร้างบรรยากาศที่เป็นบวกให้กับประเทศอย่างแท้จริง การเริ่มต้นครั้งใหม่นี้ อาจเป็นโอกาสสำคัญที่นำพาประเทศไทยก้าวสู่อนาคตที่มั่นคง แข็งแรง และยั่งยืนในระยะยาวทุกคน จึงจับตามองด้วยความหวังว่าจะเป็นก้าวสำคัญที่ดีต่อชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง